สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องสุ่มเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามากับน้อง crybaby แซดค่ะนะคะ นี่ โอ้น้องน่ารักมาก เคยเห็นมาก่อนหน้านี้แล้ว มา แกะตรงนี้กันก่อนเลยค่ะ แล้วก็ใช้เป็นคัตเตอร์ คัตเตอร์จิ๋วน่ารักมากทุกคน มา เอาผิดจ้ะ บางตัว Anya ก็มีแล้วนะคะ อันนี้ วันนี้ Anya กะจะแบบขอแค่ตัวหนึ่ง ที่เหลืออาจจะขายใครอยากได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็จะแกะออกมากันเลยค่ะ โอ้ทุกคนกล่องใหญ่มาก โอ้นี่ เราว่ามันน่าจะบัง Anya เกินไปเดี๋ยว Anya ไว้ข้างๆแล้วกันนะคะ นี่ แล้วเราก็จะ นี่นะคะทุกคน มา เราก็จะมาเริ่มแกะก่อนกันก่อนเลยค่ะ นี่เอาตัวแรกตัวนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะแกะบนกล่องนะคะ บางตัวเนี่ยก็จะเช็คการ์ดเพราะว่าจะขายบางตัวก็จะแบบแกะซองเลยนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสีฟ้านะคะ ตัวฟ้า Anya เคยมีแล้วนะคะ ตัวหน้ากล่อง นี่ค่ะ ตัวฟ้า อุ้ยไม่ใช่เป็นน้องม่วงนะคะ นี่น้องม่วง การ์ดเขาจะบอกว่าน้องเป็นสติกเกอร์ด้วยนะคะ นี่เก็บเข้าไปในนี้ นี่เสียบเข้าไป เข้าไป เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะ เดี๋ยวค่อยเสียบใหม่นะคะ มา ตัวต่อไปกันเลยค่ะ มือไปตกที่ไหนคะ ตัวนี้ค่ะ นี่อันนี้คิดว่าเราจะได้เป็นตัวสีส้มนะคะ ตัวสีส้ม Anya โอกาสจะเก็บตัวสีชมพูไว้ ใครอยากได้สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แกะยากมากทุกคน แกะยากมาก มากมากโอ้โหโคตรจะยาก ตัวนี้ Anya ขอ น่ารักน่ารักมากมากเลย แกะถุงออกจากเลยค่ะ ยังไม่แกะแล้วกันนะคะ อุ้ยการน้องน่ารักสวยมากน้องเป็นถุงใสสามารถดูได้เลย ใส่ไปแค่นี้ก่อน มาตัวต่อไปเอาเป็นกล่องนี้แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ เราอาจจะต้องใช้ตัวช่วยของเรานะคะ อันนี้จะกรีดดีไหมอะ โอ้โหกล่องนี้ก็คือโคตรแน่น เดี๋ยวให้คุณแม่แกะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากล่องนี้กันเลยค่ะ ระหว่างรอคุณแม่ค่ะ มันก็จะมาแกะกล่องนี้กันเลย โอ้กล่องนี้แกะยากมาก กล่องนี้ง่ายนะคะแล้วก็เจอแกะเลย มันจะได้ไหมเนี่ยโอ้โหเนี่ยแกะได้แบบไม่ดีเลยแต่น่าจะได้อยู่แล้วค่ะ ขอให้ได้ค่ะ ได้ค่ะ ตัวสีฟ้าซับนะคะ นี่ค่ะ ให้เป็นตัวสีฟ้าหน้ากล่องแล้วนะคะ ตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ กล่องนี้น่าจะเป็นตัวสีส้มนะคะ ตัวสีส้ม ส้มของตัวนี้นะคะ มาแกะกันกล่องนี้จะแกะดีไหม นี่คน จริงด้วยค่ะสีส้ม นี่ค่ะสีส้ม ตัวต่อไปเรามาลุ้นกัน อันนี้น่าจะเป็นสีเหลืองที่ซ้ำนะคะยังมีเป็นสีเหลืองกับสีฟ้าค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสีเหลืองนะคะ Anya ทายถูกจริงด้วยค่ะ กล่องสุดท้ายของเราวันนี้ คลิปนี้ผ่านไปเร็วมากเลยนะ ผมว่ากล่องนี้น่าจะแกะออกมาได้เรียบร้อย อันนี้ยังไงก็ต้องเป็นสีชมพูเข้ม แกะไม่ได้ให้คุณแม่แกะนะคะ เนี่ยค่ะ คลิปนี้ผ่านไปโอ้โห น่ารักน้องน่ารักมากทุกคน นี่เรามาดูกัน ก็ต้องเป็น <coughs> สีชมพูอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเหลือตัวสุดท้ายสีชมพูเข้ม สีชมพูเข้มก็สวยเหมือนกันเนี่ย คน น่ารักเหมือนกันเลยอ่ะ นี่นะคะ ใครอยากได้สีอะไรคอมเมนต์มาด้านใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ